楽しいな。おもちゃみたい。アイスみたい。あと、あれ買ったな。フラッグね。場所。空いててください。欲しい。これで買ったの。あとですけど。どこだ。間違った。何それ。
ここ、ぐちゃぐちゃな。
え、そこ入れて硬くなるな。ちょっと。セット。このくらい。起きた。
まだいない。ぐちゃぐちゃ。
姉ちゃん起きたよ。お姉ちゃん。
<laughs>
じゃんけんぽい。あんこでしょ。せー。チーザビイ。おいぼぼ。じゃんけんぽい。じゃん。ででせ。あ、
うん、Happy birthday to you. なんで寝るの？あいちゃん、今日誰の誕生日？
じゃんけんぽい。
あれかよ、誰の誕生日？あり、それ取らないでください。ありがとう。ありがとう。ありがとうございました。ขอบคุณครับยังไงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ そうそうそう。
あ、これべて。あ、これべて。
上手。うん。かわいい。 <laughs> วันนี้เป็นวันอะไรครับ วันนี้เป็นวันเกิดของยักษ์กุงหรือไฮโตะของเราเองครบรอบ1 ขวบแล้วครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่รีรอ เร็วมากแป๊บเดียวคือขวบหนึ่งแล้วอะจำได้ว่าเพิ่งคลอดเอง ก็วันนี้ความจริงอะมันเป็นวันเกิดไฮโตะปีนี้มันตรงกับวันจันทร์วันที่6 เดือน 6ใช่ไหมมันตรงกับวันจันทร์แต่ว่าช่วงเนี้ยคือวันจันทร์วันธรรมดาคือจัดไม่ได้เลยเพราะว่าประชุมเยอะมากประชุมบ่อยแล้วประชุมถี่ซึ่งเลิกดึกลูกน่าจะนอนหมดแล้วล่ะน่าจะจัดไม่ได้ก็เลยเลื่อนมาจัดวันอาทิตย์แทนแล้วก็วันนี้เราจะพาไฮโตะไปกินบุฟเฟ่ครั้งแรกของไฮโตะนะคะบุฟเฟ่ครั้งแรกของไฮโตะก็ไม่รู้ฉลองให้ไฮโตะครบรอบขวบหนึ่งไม่รู้ฉลองแม่หรือฉลองลูกนะแม่อยากกินเองแหละ แม่บอกป๊าป๊าว่ากินบุฟเฟ่กันเถอะ แล้วป๊าป๊าก็เลือกบุฟเฟ่ในโรงแรมแถวนาริตะให้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไฮโต ไฮโต bye bye ไฮโต ไฮโต bye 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 ชูจะเป็นจึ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 นโรงแรมนี้นะคะ แถวนาริตะ โรงแรมชื่ออะไรเนี่ย ไม่ได้ดูเลยอะ Hotel My Stay Hotel My Stay Premier こっちこれだ。これこれนะคะ อันนี้ที่เราจะมากิน กินข้าวโรงแรมครั้งแรกของฮายาโตะคุง โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น ここ上じゃないの？ここだっけ？うん、เนี่ยกาเดเมียแล้วอ่ะ หิวแล้วอ่ะ เมื่อเช้ากินมานิดเดียวเองซุปแค่นั้นแล้วก็มาฝากท้องที่นี่ก็กะว่าแบบบุฟเฟ่ไง กะว่าจะกินเยอะๆไอ้นี่จ้านี่ฮะทุกคนโอนาคาซิตะโอนาคาซิตะโอนาคาซิตะวันนี้เซ็ตผมแบบเปิดหน้าผาก ありがとうございます。よいしょ。よいしょ。ครั้งแรกกินอาหารโรงแรม กินอาหารโรงแรมครั้งแรก
ちょっとなんかかっこいいね。
<laughs>
かっこいいですね、していただきます。
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ปิกาบูใช่ นายนายบะ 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 ป๊าป๊าปีบปีบป๊าป๊าปีบข้าวมาแล้วลูกไอริ気をつけてくださいね。待ってて。
タンドリーチキン。もやし食べる？
うん。おち
見に来てくれ。
หยิบขนมปังมาให้ฮักคุง ยัดคุงโอชิ ไอ้ โอชิ โอชิあとエビ。あとエビ。
ไม่ก็แน่
แม่ก็กิน เปลือกไปสิ กินแป้งไป ลูกก็กินกุ้ง
อืม
โอเค อืม เก๋ อืม ส้มตำ ส้มตำเหรอเนี่ย ส้มตำที่รสชาติแบบ เหมือนยำวุ้นเส้นแบบ จืดๆ แต่ไม่เป็นไร ไม่อร่อยแต่หลับได้ ลองมากิน แกง รสชาติแบบ รสชาติ coconut milk อะอย่างเดียวเลย กะทิอย่างเดียวเลยรสชาติ ไข่ฟูมาก หืม มาเก็บให้มาเก็บให้แป๊บนึงちょっと待ってちょっと待ってเตี้ยไหมลูก ว้าวいっぱい見てた
Why?
もう
Always.
แขนป้องเลยลูกเอ้ยมิเตแขนเป็นป้องเลยลูก เอ๊ะยัดตุกแขนเป็นป้องเลยนะครับ มาสนามบินคูโคนาริตะนาริตะคูโคこれ駐車場左3 ปีแล้ว3-4 ปีแล้วมันที่ไม่ได้มา นานมากเลยตั้งแต่มีโคโรนาโคจินะโคจิ แต่ว่าให้โตะมาคูโคครั้งแรกเนาะมาสนามบินครั้งแรกใช่ไหมครับ ป๊าป๊าจะพาไฮโตะมาดูเครื่องบินนะ ดูเครื่องบินครับ 空港久しぶりบินออกนอกประเทศบ้าง อยากบินออกนอกเกาะบ้างฮาชิรุ
ひでひでひで。
抱っこしないよ。歩いてください。まだまだまだ抱っこしない。中で抱っこしよう。抱っこしるよ。中で。今。
何してるの？
4階でございます。こちら側のドアが開き
ไม่มีร้านไหนเปิดเลยไอรีโกすごいね。ไม่มีร้านไหนเปิดเลยครับไอตะโกนจริงจริงจริง
โอ้
จริงจริงจริงวู้
すご
ว้า
い
ว take off take off แล้ว take off
すごいすごい。
take off した take off あれ landing これ landing した。わあ、いたー。 <laughs> どうですか飛行機。 Plane ใช่ไหม plane <laughs> Dance, dance, dance. Bounce, bounce, bounce. はやたくん。ありちゃん。はやたくん。あ、あ、あり、音する。来たね。はい、た、来たよ。あり来たよ。来たよ、来たよ。バイバイ、バイバイ、バイバイ。バイバイ。バイバイ。
おしまい。
もうおしまいの。
おしまい。なんで。
行っちゃった。うん、 airplane。飛行機。だからออกจาก空港กัน <laughs> めっちゃ大きい。あ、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 ダメ行こう。ออกจาก空港เครื่องบินกันค่ะ กลับบ้านไปเป่าเค้กไป กลับบ้านไปเป่าเค้กเนาะ ยิ้มหวานยังไง ยิ้มหวาน smile smile กลับบ้านไปเป่าเค้ก จัดงานเป่าเค้กเปิดของขวัญไป นี่ชิคกี้พาย。